สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนีรชาโสพล นักศึกษาหลักสูตรศิลปะมหาบัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์อาร์ต คณะดิจิทัลอาร์ต มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ วันนี้จะมานำเสนอบทความวิจัยการประชุมวิชาการเรื่องการออกแบบข้ามสื่อจากหนังสือการ์ตูนเงียบสู่ animation ไร้บทพูด แนวผสมผสานระหว่างภาพ 2 มิติและ 3 มิติ สะท้อนปัญหาระบบนิเวศจากเขื่อนแม่น้ำโขง ชื่อเรื่องในกระแสโขงค่ะ โดยการนำเสนอครั้งนี้นะคะ จะแบ่งเป็น 5 ส่วนใหญ่ค่ะ คือที่มาและความสำคัญ วัตถุประสงค์ อุปกรณ์และวิธีการ ผลการประเมินประสิทธิภาพความพึงพอใจ และบทสรุปของงานวิจัยฉบับนี้ค่ะ โดยงานวิจัยนี้มีที่มาและความสำคัญกล่าวคือ พื้นที่ลุ่มแม่น้ำโขงค่ะ เป็นพื้นที่ที่พาดผ่านประเทศทั้งหมด 6 ประเทศแน่นอนค่ะ รวมถึงประเทศไทย โดยที่มีทัศนคติว่าแม่น้ำโขงเป็นเพียงทรัพยากรธรรมชาติ มนุษย์จะต้องเข้าไปจัดการทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อแบ่งปันหรือแย่งชิง เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อคนในพื้นที่นั้นๆ ปัญหาก็คือว่าการเข้าไปจัดการทรัพยากรธรรมชาติโดยมนุษย์ตรงนี้แหละค่ะ เรามองว่าแม่น้ำโขงหรือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงทั้งหลายนั้นเป็นเพียงทรัพยากร ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตหรือมีผลกระทบใดๆต่อผู้ที่อยู่อาศัยและพื้นที่ใกล้เคียง ดังนั้นจึงเกิดความคิดใหม่ขึ้นมาค่ะ แนวความคิดใหม่ที่เกิดขึ้นมานี้ชื่อว่าภวังควิทยาแม่น้ำโขง คือมองว่าแม่น้ำโขงเนี่ยไม่ใช่แค่ทรัพยากรธรรมชาติ แต่เป็นสิ่งมีชีวิต หรือเป็นสมาชิกของสังคมที่อาศัยอยู่ร่วมกับเราค่ะ โดยที่อาศัยไอเดียของภวังควิทยาแม่น้ำโขงมาต่อยอดบวกกับความเชื่อและตำนานมุขปาฐะเพื่อให้แม่น้ำโขงเนี่ยดูมีชีวิตขึ้นมา โดยนำความเชื่อเกี่ยวกับประวัติสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติและประวัติศาสตร์ของพื้นที่ลุ่มแม่น้ำโขงมาผูกโยงเล่าเรื่องราวว่าสิ่งที่มนุษย์ในปัจจุบันกำลังเผชิญอยู่นั้นเป็นอย่างไร โดยงานวิจัยฉบับนี้ได้แรงบันดาลใจโดยตรงมาจากครูตีนิวัฒน์ร้อยแก้วค่ะ ซึ่งเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนแม่น้ำโขงผู้เป็น NGO ต่อสู้เกี่ยวกับปัญหาแม่น้ำโขงนี้มาอย่างยาวนานค่ะ ด้วยไอเดียของคุณครูที่อยากได้สื่อและตัว animation ที่นำเสนอเรื่องของ ปัญหาแม่น้ำโขงนี้ก็เลยนำมาต่อยอดสร้างเป็นหนังสือการ์ตูนและ animation เงียบไร้บทพูดค่ะ สาเหตุที่จะต้องเป็นหนังสือการ์ตูนและ animation ไร้บทพูดก็คือว่าการที่พื้นที่ลุ่มแม่น้ำโขงพาดผ่านประเทศทั้งหมด 6 ประเทศ ซึ่งเราต่างใช้ภาษาคนละภาษา เรามองว่าศิลปะเป็นภาษาที่ไม่มีขอบเขต เราสามารถสื่อสารกันได้ โดยอาศัยภาพเสียงในการเล่าเรื่องราว ดังนั้นตัวหนังสือการ์ตูนเงียบและ animation ทั้งสองอย่างจึงไม่มีบทพูดค่ะ โดยวัตถุประสงค์นะคะ ก็คือเราศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับการออกแบบข้ามสื่อค่ะ ว่าเราสามารถทำหนังสือการ์ตูนเงียบและ animation ไร้บทพูดไปพร้อมๆกันได้จริง อย่างที่สองก็คือออกแบบ เรานำความรู้ของคนในพื้นที่รวมถึงตำนานต่างๆมาผูกโยงสร้างเรื่องราวเพื่อนำเสนอปัญหาเกี่ยวกับระบบนิเวศแม่น้ำโขงค่ะ ข้อที่3คือเมื่อเราสร้างแล้วเราก็ประเมินค่ะ ประเมินว่าผลงานหนังสือการ์ตูนและ animation ไร้บทพูดนั้น สามารถเล่าเรื่องราวและนำเสนอได้จริง สะท้อนปัญหาได้จริง และมีความสวยงามมากพอที่จะทำให้ผู้ชมสนใจและอยากจะศึกษาเกี่ยวกับปัญหาตรงนี้ต่อไปค่ะ โดยอุปกรณ์และวิธีการนะคะ 1 ประชากรและกลุ่มตัวอย่างค่ะ โดยขั้นตอนตรงนี้เนี่ย ตัวที่นำมาใช้ในการวิจัยเป็นลักษณะของ Animatic คือตัวผลงาน animation ที่ยังไม่สมบูรณ์ 100% แต่มีเสียงเพลงประกอบแล้วรวมถึงตัวอย่างของตัวเนื้องานที่คาดว่าเสร็จแล้วจะมีความสวยงามระดับไหนให้กลุ่มตัวอย่างได้รับชม โดยกลุ่มตัวอย่างเนี่ยค่ะ มีจำนวน 40 ท่าน กล่าวคือมีกลุ่มผู้สนใจทั่วไปโดยที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมแม่น้ำโขง และบางท่านก็ไม่ได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับแม่น้ำโขงเท่าไหร่นะ และกลุ่มที่2ค่ะ คือกลุ่มสนทนากลุ่มเป็นลักษณะของโฟกัสกลุ่มเปิดเป็น Line Open Chat ให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงและประสบปัญหาตรงนี้จริงๆมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันจำนวน 9 คน และได้นำตัว animation ตรงนี้ไปให้กลุ่ม โฟกัสกลุ่มประเมินด้วยค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยได้กล่าวไปแล้วคือเป็นเรื่องของตัว Animatic ที่มีความยาวทั้งหมด 8 นาที โดยมีเพลงประกอบเป็นเพลงจากงานวิจัยของผศ.ทพัฒน์สังควิจิตรคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ และภาพร่างหนังสือการ์ตูนไร้เสียง สาเหตุที่ใช้ตัวงาน Animatic เป็นหลัก เพราะว่าตัวงาน Animatic นั้นมีความยาว 8 นาที ซึ่งเราสามารถกำหนดขอบเขตระยะเวลาในการรับชมและส่งใบประเมินผลเนี่ยได้ในระยะเวลาอันจำกัด ในขณะที่หนังสือการ์ตูนค่ะ ด้วยความที่เป็นลักษณะของภาพร่าง และงานยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์ การเล่าเรื่องราวจะไม่สามารถเล่าเรื่องได้เต็มที่นะ ตัว animatic ที่มีเสียงเพลงช่วยสร้างบรรยากาศทำให้สามารถนำเสนอเรื่องราวตรงนี้ได้ชัดเจนกว่าค่ะ และอย่างที่3ก็คือการสร้างและตรวจสอบเครื่องมือ อันประกอบไปด้วยการลงพื้นที่อำเภอเชียงของ สร้างสรรค์และตัวละครจากการลงพื้นที่ตรงนั้น พัฒนาขั้นตอนการทำงานหนังสือการ์ตูนควบคู่กับ animation เราก็ต้องมาสร้าง workflow เองค่ะ และการประเมินผลในช่วงสุดท้าย โดยการศึกษาและวิเคราะห์ค่ะ ก่อนที่จะลงพื้นที่เชียงของได้ทำการกำหนดขอบเขตที่ต้องศึกษาว่าเรามองการตีความว่าภววิทยาแม่น้ำโขงเนี่ยเกี่ยวกับอะไรบ้าง เกี่ยวกับความเชื่อศรัทธาเกี่ยวกับระบบนิเวศ แล้วก็วิถีชีวิตทั้งหลาย โดยที่ความเชื่อศรัทธาค่ะ เรามีเรื่องไอเดียเรื่องของการนำผีน้ำหรือตำนานสุวรรณโคมคำเป็นเมืองโบราณที่อยู่ในแม่น้ำโขง และเครื่องรางต่างๆนำมาผูกเล่าเรื่องราวเป็นตัวแทนของแม่น้ำโขง รวมถึงวิถีชีวิตของผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่คือชาวไทลื้อ และโดยที่นำเสนอผ่านผ้าทอและลักษณะการอยู่อาศัยค่ะ โดยการสร้างสรรค์และออกแบบตัวละครนะคะ อย่างแรกคือเราลงพื้นที่จริง แล้วก็ได้สัมภาษณ์ครูตีอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับลักษณะระบบนิเวศภายในแม่น้ำโขงรวมถึงสถานที่ลักษณะเฉพาะของแม่น้ำโขงในพื้นที่ของเชียงของว่ามีลักษณะภูมิประเทศเป็นอย่างไร การพูดคุยไปถึงความเชื่อของผีน้ำหรือผีเงือกที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงอาศัยอยู่แบบไหน ทุกคนเชื่อกันว่าเราจะมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติในแม่น้ำโขงอย่างไร ตำนานเรื่องของเมืองโบราณสุวรรณโคมคำที่อยู่ใต้แม่น้ำโขงอยู่ฝั่งตรงข้ามของอำเภอเชียงแสนเนี่ยค่ะอยู่ตรงไหนแล้วก็มีความเชื่ออย่างไรบ้างนำมาผูกโยงเป็นเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมในอดีตที่จะเล่าควบคู่กับเรื่องราวของปัจจุบัน และเรื่องของผีน้ำ ได้นำปลาบึกมาเป็นส่วนประกอบของการดีไซน์ของผีน้ำตัวนี้ โดยที่เรามองว่าเป็นลักษณะของผีเงือก ซึ่งคนในพื้นที่ใช้คำนี้จริงๆค่ะ คำว่าผีเงือก ก็ออกมาเป็นลักษณะของเงือกปลาบึก ที่เลือกเป็นปลาบึก เพราะว่าปลาบึกเนี่ยเป็นสัตว์ที่บ่งชี้ถึงความ อุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำโขงค่ะ แล้วก็นำเสนอเรื่องของผ้าทอไทลื้อ โดยใช้ลายของไทลื้อจริงๆ มาเป็นส่วนประกอบ ในการดีไซน์ตัวละครตัวนี้ ตัวละครที่เป็นตัวแทนของคนที่พาผู้ดูผู้ชมเข้าไปในพื้นที่ และเล่าเรื่องราวว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ตัว เป็นคนนอกที่ไปเจอปัญหาเกี่ยวกับแม่น้ำโขงตรงนี้ค่ะ ลักษณะคนนอกเราจะนำเข้าสู่เรื่องราวได้อย่างไร เป็นลักษณะของ นักข่าว ซึ่งตรงนี้ได้สัมภาษณ์คุณฐปณีเอศรีชัยเกี่ยวกับ detail ต่างๆของการเป็นนักข่าว โดยเฉพาะเป็นนักข่าวหญิงว่าการลงพื้นที่มีความลำบากอย่างไร การแต่งตัวควรเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้ค่ะ รวมถึงการค้นคว้าเกี่ยวกับความเชื่อทั้งเรื่องของหิน แล้วก็ความเชื่อเรื่องของ สิ่ง ยึดเหนี่ยวจิตใจต่างๆของคนในพื้นที่ค่ะ นำมาดีไซน์เป็น prop ต่างๆ รวมถึงเริ่มพัฒนาไปเป็นงานกึ่งระหว่างงาน 2D และงาน 3D ค่ะ และสถานที่นะคะ สถานที่คือก็ไปถ่ายภาพบริเวณพื้นที่เชียงของจังหวัดเชียงราย เพื่อ นำมาเป็นไอเดียในการสร้างเมืองโบราณที่จมอยู่ใต้น้ำ โดยการพัฒนาขั้นตอนการทำหนังสือการ์ตูนควบคู่กับ animation ค่ะ เราสามารถทำหนังสือการ์ตูนควบกับ animation ได้ โดยที่ได้วางโครงสร้างทั้งหมดไว้จำนวน 40 หน้าสำหรับ part หนังสือการ์ตูน และในการทำหนังสือการ์ตูนแต่ละช่วงเนี่ยค่ะ เราสามารถ break down เป็นตัว animation ได้ 3 องค์ ช่วงเปิด ช่วงกลาง และช่วงบทสรุปค่ะ โดยการทำหนังสือแอนิเมชันในหนังสือการ์ตูนเนี่ยค่ะนำมาสู่ animation ก็คือการทำ หนังสือการ์ตูนโดยแยกเป็น layer แล้วนำมาประกอบใหม่เป็นภาพเคลื่อนไหวในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่อไป เพื่อให้สร้างระยะและเหมือนว่าเป็นภาพกึ่งระหว่าง 2D ภาพ 2 มิติและภาพ 3 มิติค่ะ ผลประเมินความพึงพอใจค่ะ ในกลุ่มโฟกัสกลุ่ม มีความยินดีมากที่ มีคนจากข้างนอกมาช่วยนำเสนอปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้น ในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำโขงและมีความ รู้สึกว่างานอาร์ตก็เป็นส่วนที่ทำให้งานน่าสนใจขึ้น ในส่วนของผู้ชมที่ไม่ได้มีความ รู้เกี่ยวกับงาน ปัญหาเกี่ยวกับแม่น้ำโขงมาก่อน ได้รับชมตรงส่วนของงาน animatic แม่น้ำ เรื่องในกระแสโขงแล้วมีความเห็นว่าถ้างานทั้งหมดเนี่ย สามารถคุมงาน animation ได้ผลสุดท้าย สมบูรณ์ 100% จะดีมากแล้วก็ เรื่องของเสียงและบทเพลงมีความเข้ากันกับงาน animation มากค่ะ โดยบทสรุปนะคะบทสรุปก็คือในการศึกษาเนี่ยเราสามารถสร้างผังการออกแบบ ทำ ข้ามสื่อระหว่างหนังสือการ์ตูนและ animation ไปพร้อมกันได้จริงค่ะ และการออกแบบสามารถออกแบบตัวละคร และเล่าเรื่องราวที่สามารถนำเสนอปัญหาเกี่ยวกับ แม่น้ำโขงได้จริงเช่นเดียวกัน โดยการประเมินเนี่ยอยู่ที่ระดับ 3.19 ถึง 4.44 ถือว่ามีความ พอใจปานกลางถึงดีค่ะ โดยที่ยังมีประเด็นเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพของภาพและการเล่าเรื่องให้กระชับมากกว่า 8 นาทีเพิ่มเติมค่ะ ขอจบการ นำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ